สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ Saranrom Coin Channel นะครับ ช่อง YouTube นี่นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ ก็เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ แล้วก็ส่งรูปเหรียญหรือว่าจะสอบถามเรื่องเหรียญก็ทักมาที่ ไลน์ เท่านั้นนะครับ ผมจะตอบกลับช่วงดึกๆหน่อยนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะตอบกลางวันนะครับ ไม่ได้ เพื่อนๆส่งมาแล้วผมไม่ได้ตอบกลับเลยนะครับ ก็รอนิดนึงนะครับ ผมตอบกลับแน่นอนนะครับ เคลียร์งานเสร็จแล้วก็ดึกๆจะตอบไลน์นะครับ ก็เหมือนประมาณเนี้ยเนี่ยช่วงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายผมจะไปส่งพัสดุนะครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบหก เดือนสี่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็ประจำวันทุกวันนะครับ ผมก็มาอยู่ที่ร้านแล้วก็ เช็ค เช็ค YouTube เช็คอะไรพวกนี้แต่ยังไม่ได้ตอบไลน์นะครับ แล้วก็แพ็คของช่วงเช้าช่วงบ่ายผมไปส่งพัสดุแล้วก็จะ มาแกะพัสดุช่วงช่วงประมาณเนี้ยครับบ่ายบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงแล้วแล้วแต่นะครับ ก็วันนี้ก็มีมาสองกล่อง มีส่งมาขายสองกล่องนะครับ แล้วก็มีมีซื้อมาหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวซื้อมาเดี๋ยวผมค่อยเช็ค เดี๋ยวผมเช็คที่ส่งมาขายก่อนนะครับ ผมจะได้โอนเงินนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับอ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ วันนี้มีมาแบบนี้ด้วยเป็นซองนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเหรียญเหรียญเดียวสองเหรียญเราลองกระดาษแข็งไว้ก็ได้แล้วก็ใส่ซองนะครับ แต่ว่า ย้ำนิดนึง อันนี้ผมไม่ได้ต่อว่าหรืออะไรนะครับ ผมแค่แนะนำนะครับ เนี่ยเหมือนมาแบบเนี้ยครับเพื่อนๆ ติดไม่สนิทแบบเนี้ยนะครับ เนี่ย มันเพเยอแบบเนี้ย อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ผมอขอปิดชื่อ <laughs> ผู้ส่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเบลอเบลอไว้นะครับ ก็ประมาณเนี้ยเห็นไหมครับ มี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 มันติดสกอตเทปไม่อยู่อ่ะเนี่ยนะครับ อยากให้ แพ็คแบบนี้ได้นะครับ เหรียญสองเหรียญแต่ว่าให้มิดชิดสักหน่อยเหมือนกับติดสกอตเทปใหญ่ๆแบบเนี้ยติดมาเลยนะครับ เพื่อป้องกันเหรียญสูญหาย ถ้าถ้าเหรียญหายแล้วมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเหรียญหายผมได้มาเป็นซองเปล่าๆเนี่ยเพื่อนๆส่งเหรียญมาแล้วก็จริง แต่ถ้าเหรียญหายคือมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ผมจะไม่ได้รับเหรียญแล้วผมจะแจ้งท่านว่าผมส่งมาเหรียญส่งมาไม่มีเหรียญซึ่งท่านส่งมาแล้ว แต่ว่าเหรียญไปดันหายระหว่างทาง เพราะว่าแพ็คมาไม่ไม่ไม่ค่อยแบบเนี้ยนะครับ มันจะเกิดปัญหาคือความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับ ท่านก็จะต่อว่าผมว่าผมโกงอย่างแน่นอนว่าแกะเหรียญแล้วก็ เอาไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าผมแกะผมจะถ่ายคลิปตลอดนะครับ เหมือนอันเนี้ยอันนี้คือผมขอแนะนำนะครับ ไม่ได้ต่อว่านะครับ ผมขอแนะนำว่าติดให้มิดชิดเลยติดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ขอที่ร้านจัดส่งก็ได้นะครับ ส่งที่ร้านไหนก็บอกขอติดให้มันแบบมิดชิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเหรียญหายแล้วก็ จะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ส่งมาจาก ส่งมาจากกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวแกะแกะก่อน ก็พูดแนะนำนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ อ่า อ่า เนี่ยใส่มาแบบนี้ก็คือโอเคนะครับ อ่า มีเลขที่บัญชี อ่า เดี๋ยวผมแกะดู แกะดูก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาท ผมจำได้นะครับ เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญนะครับ จากกรุงเทพ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวแกะ แกะกล่องนี้กล่องนึงก่อน อันนี้ อันนี้คือเหรียญที่ส่งมานะครับ อันนี้ส่งมาจากจังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จากลำปางนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่า ว่าเป็นอะไรมา แต่ว่าจากกรุงเทพอะผมจำได้ ว่าเป็น เป็นเหรียญอะไรมานะครับ แล้วก็ยังมีส่งมาอีกนะครับ ส่งมาเรื่อยๆนะครับ อ่า เพื่อนๆที่ยังไม่มั่นใจนะครับ สอบถามกันมาบ่อยว่าซื้อจริงไหม ซื้อจริงไหมนะครับ ซื้อจริงนะครับ เนี่ยครับ ส่งมาขายกันนะครับ อันนี้คือส่งมาขายนะครับ ถ้าส่งมาขายผมก็จะบอกว่าส่งมาขายนะครับ แต่ว่าถ้าผมซื้อมาผมก็จะบอกว่าผมซื้อมารีวิวนะครับ นี่ นี่แกะมาแล้วนะครับ อันนี้มีกระดาษมาด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็มีแค่ตัวเนี้ย อ่า เหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเหรียญ แล้วก็ที่ระลึก ก็พวกย่อยๆอะครับ ก็จะได้ราคาก็เหรียญครุฑสิบบาทตัวนี้นะครับ ก็แค่นี้ครับ ก็ส่งมาขายได้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีให้เยอะกว่านี้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง พอดูรายการผมนึกออกแล้วนะครับ ว่า ว่า ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูจากของจังหวัดลำปางก่อนนะครับ ที่ส่งมานะครับ ก็ไม่มีไม่กี่รายการนะครับ เนี่ยครับ มีตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่มีราคาสุดนะครับ เหรียญ เหรียญ เหรียญสิบบาทครุฑนะครับ ก็ซื้ออยู่เหรียญละร้อยถึงร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ก็ซื้อเหรียญละสิบห้าถึงยี่สิบห้าบาทนะครับ เนี่ยก็รวมมานะครับ อันนี้เหรียญปีห้าสามนะครับ ชัดไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ซื้ออยู่เหรียญไม่เกินสิบสามบาทนะครับ วาระธรรมดานะครับ อ่า เหรียญสิบบาทสองสีที่ซื้ออยู่มีวาระธรรมดานะครับ จะค่อนข้างเยอะนะครับ ซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละสิบสามบาท แล้วก็มีวาระที่ราคาสูงกว่าอีกนิดนึงก็คือเหรียญละสามสิบนะครับ เพื่อนๆคัดตัวสามสิบบาทส่งมาขายก่อนก็ได้ ตัวนี้สิบสามบาท ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ รอราคาให้มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้กับ เอเปก นะครับ ซื้ออยู่เหรียญละร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แต่ว่าผ่านการใช้น้อยดูขอบขอบมันจะบินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี ที่ระลึก ตอนนี้ก็ใส่ตลับมาเลย เพราะตอนตอนออกจากกรมมีแตกด้วยนะครับ ตอนออกจากจากกรมธนารักษ์ก็จำหน่ายเหรียญละยี่สิบบาท ตัวนี้ผมก็มีเป็นกล่องอะนะครับ แต่ว่า ก็คือช่วยซื้อ เพราะว่าจะได้แบบโอนเงินกลับไปที่มันเพิ่มมูลค่าขึ้นไปสักหน่อยนะครับ ดีกว่าส่งเหรียญนี้มาเหรียญเดียวนะครับ เหรียญนี้ก็น้องเขาก็คงจะไปขายลำบากแหละนะครับ ก็ก็ก็มีหลายรายการแต่ว่าก็คัดแต่ว่าที่ที่เขาอยากขายนะครับ ก็มีอีกหลายรายการที่น้องเขายังไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมซื้อได้ ก็ ชุดนี้ผมขายก็กำไรไม่เยอะครับ แต่ว่าก็คือช่วยซื้อนะครับ เพราะว่าทำรับซื้อแล้วนะครับ เขาอยากขายคือเราก็ต้องซื้อนะครับ เพราะมันเป็นเหรียญที่ตรงตามที่เราประกาศรับซื้อนะครับ ตอนแรกก็อยากให้เก็บไว้ก่อนรออีกนิดนึง แต่แต่ถ้ายืนยันจะขายก็ซื้อนะครับ ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสนะครับ ซื้อก็คือซื้อนะครับ อันนี้คือ จากลำปาง นะครับ แล้วอันนี้มาดูจากกรุงเทพนะครับ ตัวนี้เหรียญสิบบาท เหรียญเดียวนะครับ แค่เหรียญเดียวนะครับ เหรียญนี้ผมบอกราคาเลย ผมซื้อมาหกร้อยนะครับ ตัวเนี้ยผมตกลงกันนะ ผมจำราคาไม่ผิด ผมซื้อหกร้อยนะครับ เพราะว่า เรทที่ผมตั้งรับซื้ออยู่ที่สองร้อยถึงสองพันบาทนะครับ คือถ้าแบบ สวยแบบ สองพัน ผมก็ซื้อ สองพัน นะครับ แล้วก็บวกกับปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายตอนนี้แบบมีแต่คนขายนะครับ คนซื้อยากมากนะครับ ทำให้ราคาก็เลยมีการปรับตัวลดลงนะครับ นี่นะครับ เหรียญ Error Coin นะครับ ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ ตัวเนี้ยเหรียญนี้ผมซื้อหกร้อยนะครับ คือแจ้งไว้เลยนะครับ ถ้าถ้าใครคิดว่าผมซื้อถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมก็ก็ก็บอกตรงๆอ่ะผมซื้อแค่นี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ การเคลื่อนตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อ ขอบในไส้ในอ่าไส้ใน นี่นะครับ ปลิ้นมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูร่องรอยด้านหลังกันนะครับ ผมเอามือปิดไว้ก่อน เพราะว่าผมรู้ว่ารอยมันอยู่ตรงนี้ ปีสองห้าห้าศูนย์ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ เหรียญนี้ชัดเจนนะครับ ลักษณะการล้นนะครับ นี่นะครับ ขอบนอกล้นมาด้านในนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกตัวนี้นะครับ ก็คือการ การยังไงอ่ะ มันน่าจะผิดพลาด จากตอนที่เป็นเหรียญตัวเปล่าเลยนะครับ ก็เหรียญตัวเปล่าก็คือเป็นเหรียญยังไม่ได้ขึ้นรูปนะครับ มันก็อยู่ในลักษณะนี้มาเลยตั้งแต่เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ แล้วก็พอมาขึ้นรูป มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ นึกออกไหมครับว่ามันผิดพลาดมาตั้งแต่มันเป็นเหรียญตัวเปล่า อันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับ นี่นะครับ ผิดพลาดตั้งแต่เป็นเหรียญตัวเปล่ามาเลย แล้วก็มาขึ้นรูปก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยขอบนอกขอบอันนี้ไส้ใน ปลิ้นไปด้านนอกนิดนึงนะครับ ตัดตัวหนังสือไปเลยนะครับ ตรงคำว่าเดทนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแค่ด้านหน้า อาจจะราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ได้อาจจะได้ร้อยสองร้อยนะครับ แต่มันมีด้านหลังมาตัวนี้นะครับ ก็ ดูนะครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ก็เรื่องราคานะครับ ผมขอแจ้งไว้นิดนึง ราคามันมันมันไม่ได้ตายตัวนะครับ กลุ่มเหรียญพวกเนี้ยนะครับ แต่เหรียญรับซื้อผมซื้อถึง สองพัน มีนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่แบบ เดี๋ยวผมจะค่อยหาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ แต่ว่า ช่วงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ การค้าขายในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ ซึ่งบวกกับสภาพเศรษฐกิจช่วงนี้ หลายๆท่านก็คงจะรู้นะครับ มีคนขายมากกว่าคนซื้อนะครับ ซึ่ง ขายผมมาส่งมาขายทุกวันนะครับ วันนี้ก็ก็แกะแค่สองกล่องนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็น่าจะมีอีก ผมผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าขนส่งยังมาไม่ครบทุกบริษัทนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ชัดเจนนะครับ เหรียญเหรียญกลุ่ม Error Coin ตัวนี้นะครับ รับซื้อ สองร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ นี่นะครับ หรือถ้าใครมีส่งมาให้ผมดูแล้ว ผมเสนอราคาให้แล้ว ท่านคิดว่ามันยังน้อยเกินไปนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ได้บังคับซื้อบังคับขายนะครับ ผม เสนอราคาให้ราคาแค่ที่ผมซื้อได้ ถ้าพอใจเหมือนกับ ท่านนี้ ก็คือเขาส่งมาขาย เขาอาจจะมองว่าเจอมา สิบ บาท ก็ได้กำไรหลายร้อยแล้ว อันนั้นก็ เป็นแนวคิดของแต่ละคนนะครับ ซึ่ง เราไม่สามารถไปไปไป ไปคิดแทนคนอื่นได้นะครับ ผมก็ไม่สามารถไปคิดแทนหรือตัดสินใจแทนคนอื่นได้ ผมไปตัดสินใจว่าต้องขายผมนะ มันก็ไม่ได้นะครับ อยู่ที่ความพอใจนะครับ แล้วก็ <coughs> ลักษณะราคาอยู่ที่ลักษณะการล้นด้วยนะครับ มีหลายๆท่านยังไม่ขายก็มีนะครับ <coughs> ผมก็แนะนำว่า ก็เก็บไว้ก่อน หรือว่าลองเสนอช่องอื่นดูนะครับ แล้วมีอยู่คนหนึ่งมีอยู่ท่านหนึ่งตอบผมว่าไงรู้ไหมครับ เขาลองไปเสนอเกือบทุกช่องแล้ว <coughs> มีช่องผมช่องเดียวที่อ่านไลน์นะครับ อันนี้ผมผมยกแค่หนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้รับซื้อมาแล้วก็ ที่ เอฟ ซี พูดมาจริงๆนะครับ ก็ผมผมก็ไม่รู้ว่าคือช่องไหน ผมก็ไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะผมทำช่องผมให้ดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ที่ได้มานะครับ เหรียญเดียวก็ขายได้นะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็ส่งมา ก็หลักร้อยครับเพื่อนๆหลักร้อยแต่หลักร้อยเงินร้อยกับ เงินพันของแต่ละคนมันก็ ไม่เท่ากันนะครับมูลค่าหรือคุณค่านะครับอยู่ที่ใครจะมองเห็นนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่สนใจอาจจะเป็นคิดว่าเออ ก็แค่เหรียญธรรมดานะครับจะไปดูทำไมไอ้พวกนี้มันมาทำ YouTube หลอกเอายอดวิวได้ตังค์จากยอดวิว มันก็เป็นความคิดของท่านที่ท่านไม่เชื่อก็ก็ก็ไม่มีใครบังคับท่านได้นะครับแต่ส่วนที่เชื่อ ก็คือพวกไหนก็คือกลุ่มคนที่ส่งเหรียญมาขายพวกนี้ครับแล้วผมก็โอนตังให้อันนี้ก็คือกลุ่มคนที่เชื่อนะครับมันก็เป็นความคิดของแต่ละคนไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับความเชื่อความเชื่อเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าเหรียญนี้ก็โอเคสวยผมก็ชอบเพราะว่า ส่วนใหญ่จะพบเจอในปีสามสองที่ผมมีจะมีปีสามสองหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ขอยืนยันว่าที่ส่งไลน์มาผมตอบกลับทุกท่านนะครับอาจจะช้าหน่อยถ้าผมไม่ตอบกลับผมจะไม่ได้สิ่งเหล่านี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งถ้าผมซื้อไม่จริงนะครับ ก็ไม่มีใครส่งมาขายผมนะครับในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผมที่ผ่านมาที่ผมทำ YouTube นะครับก็ ลองพิจารณากันดูนะครับว่าช่องผมซื้อจริงหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ